สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำความสะอาดฟิล์มจะมาฉายหนังเหมือนที่คุณลุงมนัสเขาทำแต่ก่อนจะฉายหนังทำความสะอาดฟิล์มลุงมนัสก็บอกว่าให้ทำความสะอาดบ้านซะก่อน มาแล้วครับหนังของเราอืมผู้ที่อัญเชิญหนังมาก็คือคุณนุประเดิมซึ่งเป็นผู้ที่ไปหามาส่วนคนที่เดินอยู่ริมนั้นก็คือคุณหนึ่งครับเมื่อวานนี้ถูกหวยบานเลย <laughs> เขาบอกว่าเป็นหนังของมิตรชัยบัญชาครับฟิล์มน่ะมีอยู่สามม้วน <laughs> อันหนึ่ง สองแล้วก็สามอืมไม่ค่อยเต็มม้วนเลยตัดต่อแล้วจะเหลือหนังสักกี่นาทีนะเนี่ย เริ่มแล้วครับกระบวนการกรอและเช็คฟิล์มที่ได้มาซึ่งจะเหมือนกับทุกๆครั้งที่ลุงมนัสกับคุณนุเขาได้หนังมาเราก็จะทำกันแบบนี้แต่ว่าวันนี้กระผมป้าเทพจะเริ่มซะเอง <laughs> อืมก่อนอื่นก็ส่องก่อนนะดูหัวดูหางของหนังเพื่อที่จะได้ใส่ให้ถูกต้อง <laughs> จากนั้นก็กรอหมุนติ้วติ้วติ้วอย่าแรงนะเพราะฟิล์มมันจะขาดฟิล์มของเราเนี่ยอายุมากแล้วโดยเฉพาะเรื่องนี้โอ้โหพระเจ้าพระคุณไอ้เกือบหกสิบปีหนังปีสองห้าศูนย์เจ็ดเฮ้ย นี่เห็นไหมครับรอยที่เขาบากรูหนามเตยไว้แต่ปัญหานี้ลุงมนัสบอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราจะฉายกลับหนามเตยอีกข้างหนึ่ง ที่ต้องกรอช้าๆเพราะว่าเราต้องหยุดดูภาพดูความสมบูรณ์ของรูหนามเตยของหนัง เพราะพบว่าถ้ามีรอยแตกและมีรอยที่เขาเล็มไว้มากมายแบบนี้ ซึ่งบางคนเขาก็ตัดฟิล์มส่วนนี้ทิ้งออกไปเลยแต่ลุงมนัสบอกว่าเราต้องฉายเพื่อรักษาภาพถ้าเจอแบบนี้ก็ให้กลับหนามเตยอีกข้างมาฉายแทนจะได้ไม่เสียภาพฟิล์มสามม้วนนี้พวกเราก็ช่วยกันเช็ดช่วยกันทำความสะอาดกรอและตัดต่อจากนั้นก็จะมาฉายเพื่อทำไฟล์ วันนี้คุณนุเป็นคนบันทึกภาพครับส่วนผมวันนี้งดภาคมาฉายลุงมนัสนั้นควบคุมอยู่ด้านหลังอ้าวฉายกลับข้างว้ายภาพกลับมาคืนแล้ว <laughs> ปัญหาแบบนี้ลุงมนัสบอกว่าจะเจอบ่อยมากในหนังไทยเก่าๆซึ่งฟิล์มจะกลับข้างซ้ายขวา แต่เราไม่ได้ฉายจอกลางแปลงเพราะฉะนั้นภาพจะกลับข้างซ้ายหรือขวาไม่มีปัญหาครับ <laughs> วิธีแก้ของพวกเราก็คือเราก็เอาไฟล์หนังไปเข้าในโปรแกรมตัดต่อในคอมพิวเตอร์จากนั้นก็ทำให้ภาพมันถูกข้างไปในทิศทางเดียวกันตลอดทั้งเรื่องโดยที่เราไม่ต้องไปกลับฟิล์มฉายจริงๆป้าเทพนะแอบถามลุงมนัสว่าใช้เวลากลับภาพน่ะนานไหมก็ได้คำตอบว่าบางเรื่องก็ใช้เวลาประมาณสิบวันถึงจะแล้วเสร็จ ฉากนี้เท่าที่มองเห็นผมคงต้องพากสองตัวครับ ทั้งชุมพรและก็ดอกดินส่วนป้าสุน่ะสบายหน่อยภาคพิสมัยนอนหลับอยู่บนอ้อมแขนของมิตรชัยบัญชา แม้เรื่องนี้มีพิสมัยท่านเล่นดีเหลือเกินนอนนิ่งเชีย <laughs> ส่วนดอกดินนะโอ้โหปืนนี่สองบอกบอกซ้ายบอกขวาแล้วผมจะพากยังไงล่ะเนี่ย อย่าร้องไห้นะลูก คุณพ่อค่ะ <laughs> แย่งประสูและสองคำ เรื่องชายชาตรีขนาดนั่งดูหนังใบ้ๆยังสนุกมากเลยนะครับเนี่ยแม่
และนี่ก็คือไฟล์ภาพดิจิตอลนะครับ ที่ฉายมาจากเครื่องฉายแล้วก็เอามาเข้าโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ งานต่อไปก็คือต้องลำดับภาพนะครับ ตัดต่อแล้วก็ตัดเล็มส่วนที่เสียหายวับวับแวบๆนะครับ ออกไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มช่วยกันพากย์หนังเรื่องนี้
ส่วนจะพากเมื่อไรฉายเมื่อไรข่าวคืบหน้าจะนำเสนอต่อไปนะครับบ๊ายบาย